พายุเปลี่ยนทิศเคลื่อนลงต่ำเรียงแถวพุ่งเข้า รอบนี้หนักแน่ อัปเดตเส้นทางฝนวันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันอังคารที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของพายุ จากการอัปเดตโมเดลล่าสุด พบว่ามีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศไทยของเราโดยจะเกิดขึ้นในช่วงไหน และจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดบ้าง ในขณะที่วันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง พื้นที่ใดจังหวัดใดต้องเตรียมตัวรับมือ แนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบห้า วันข้างหน้า ซึ่งจะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงปลายเดือน จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงไหน ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ประกอบกับการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนี้มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ อาจแรงถึงพายุได้ และจะเคลื่อนตัวมาทางบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคมจากโมเดลแสดงให้เห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้มีแนวโน้มอาจทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุโซนร้อนจากการเคลื่อนตัวลัดเลาะเข้าสู่ชายฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนล่าง และอาจเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลเจ้อเจียงในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หลังจากนั้นคาดว่าจะเคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมด้วย อีกทั้งพายุลูกนี้จะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวมาทางบริเวณสปป.ลาวคาดว่าในช่วงดังกล่าวพายุจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับ โดยรอบวงของหย่อมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมมาถึงบริเวณภาคเหนือในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ด้วย ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าเมื่อพายุเคลื่อนตัวมาทางบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม จะส่งผลทางอ้อมดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราให้มีกำลังแรงขึ้น ทั่วไทยจึงมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ตกแช่ ตกยาวนานต่อเนื่อง จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่จะเคลื่อนตัวกลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงดังกล่าวอีกด้วย จะเห็นได้จากโมเดลว่าฝนจะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเลยทีเดียว อีกทั้งพายุที่เคลื่อนตัวมาทางบริเวณตอนบนของภาคเหนือก็จะเคลื่อนตัวออกไปบริเวณประเทศเมียนมาเข้ารวบรวมกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณประเทศอินเดียในระยะถัดไป จากโมเดลจะเห็นได้ว่ายังมีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งลูกที่เคลื่อนตัวตามหลังมาติดๆอีกทั้งมีแนวโน้มว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุได้อีกด้วยจากการเคลื่อนตัวมาใกล้เคียงกับพายุลูกแรกมีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศเวียดนามและจากโมเดลแสดงให้เห็นว่าพายุลูกหลังจะไม่เคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศไทยนะคะจะหมุนวนอยู่ในบริเวณประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกียและจะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับหากเป็นเช่นนี้ก็จะส่งผลกระทบทางอ้อมเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราให้มีกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงอย่างต่อเนื่องทุกภาคทั่วไทยจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากแบบยาวๆไปจนถึงช่วงปลายเดือนกรกฎาคม แต่อย่างไรก็ดีตามโมเดลแสดงผลสภาพอากาศในระยะไกลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าพายุจะไม่เคลื่อนตัวเข้าใกล้ไทยก็อาจส่งผลกระทบทางอ้อมทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้นซึ่งยังคงต้องติดตามอัปเดตข้อมูลเป็นระยะระยะนะคะหากมีสาเหตุปัจจัยอื่นใด หรือแม้แต่พายุจะเปลี่ยนทิศทางเคลื่อนตัวเข้าใกล้ไทยแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดจากกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบล่วงหน้าเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการตั้งรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงนี้นะคะส่วนลักษณะอากาศในบ้านเราวันนี้ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าลมมรสุมยังคงมีกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยโดยที่ร่องมรสุมได้ขยับตัวสูงขึ้นไปเล็กน้อยผ่านผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนตอนบนของภาคเหนือและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่หมุนวนอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ภาพรวมในวันนี้ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แต่จากการพัดพาของลมมรสุมที่พัดเชิดหัวขึ้นทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากนั้นในช่วงบ่ายของวันนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนกลาง จากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นจะเห็นได้จากโมเดลว่าจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โดยมีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม อันเป็นพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในขณะที่พื้นที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยสีฟ้า บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง ในขณะที่พื้นที่สีเทายังคงเป็นพื้นที่ที่ไม่มีฝนค่ะ หลังจากนั้นในช่วงค่ำคืนของวันนี้ไปจนถึงช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้วันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ฝนฟ้าคะนองที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และตราด ให้ติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณที่เคยเกิดน้ำท่วมซ้ำซาก พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ชุมชนเมืองที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้เอาไว้ด้วย หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคม ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่ง โดยส่วนใหญ่จะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง ฝนตกหนักมีอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม เนื่องจากสาเหตุปัจจัยเดียวที่ส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยของเรานั่นคืออิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาด้วยกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ร่องมรสุมขยับตัวสูงขึ้นไป พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา สปป.ลาว และประเทศเวียดนาม แต่ยังคงทำให้ทั่วไทยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม โดยในช่วงดังกล่าวฝนมักจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำเป็นส่วนใหญ่ อาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในฝั่งรับลมมรสุมเท่านั้น หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ในช่วงดังกล่าวอาจมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุ พร้อมทั้งดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราให้มีกำลังแรงขึ้น และเหนี่ยวนำร่องมรสุมให้กลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วงดังกล่าวทุกภาคทั่วไทยจะกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก สำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ยังคงเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ฝนน้อยกว่าภาคอื่นๆ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้น อยู่ในระดับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง ต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงช่วงปลายเดือนกรกฎาคมได้เลยทีเดียว เนื่องจากพายุที่ก่อตัวขึ้นจะเกิดขึ้นแบบสองลูกติดต่อกัน จึงทำให้ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา มีกำลังแรงขึ้นแบบต่อเนื่องยาวๆ ร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนแบบต่อเนื่องยาวๆด้วยเช่นกัน แต่อย่างไรก็ดี แม้หลายสาเหตุปัจจัยจะส่งผลทำให้ทั่วไทยมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ แต่ก็เกิดในบริเวณพื้นที่เดิมๆ ที่เคยเกิดฝนฟ้าคะนองเป็นประจำ พื้นที่ที่มีฝนตกซ้ำซาก ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม ต้องติดตามรับมือนะคะ ส่วนพื้นที่ที่รอคอยฝน ก็มีโอกาสได้รับฝนเพิ่มขึ้น แอดมินและทีมงานขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่าย สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวน ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ